วัสดีครับ
นี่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 มีเงียงว่ามีนี่
พี่น้องครับ
อ่าตัวนี้ก่อนดิ
บอยเจอกูเอาเลยได้นี่ พาพี่น้องมากูมองสามเส้นครับพี่น้อง
เต็มมองแล้วเนี่ย นี่ก็มีเงียง
ไปกดมั้ง
ไงอยู่ไปได้
ไปกดหรือปลาขาวเคยได้ปลาขาวไหม โอ้ยเจอกูเป็นเนื้อได้ปลามองสาม
เต็มมองแล้วเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เอา
เดี๋ยวเอง
เอ๊ะมันมีเงียง
กดหน่อยก็พอมากดน้อย มองข่อยบริย่างน้ำของตะเกียงนี่แหละ ถือปลาบ่ว่าไอ้ ของตะเกียงนี่ติของซบ
ว่าเขา
ฮะ
ว่าเขาก็บ่ได้แล้ว
ว่าไผ
เจ้าบ่สร้าง
โอ้ย
น้ำขึ้นเอ้ยยามเช้าเหยียบน้ำตอดเลย
คุณนะฟังเสียงขาดขวกขวกเลย กลางเลาะฟังเดี๋ยวจังมันจะบ่นะ <coughs> กลาง มันเรียกกลางเลี่ยมๆไปน้ำฟัง จังบ่ค่อยถือตะเกียงปานใด กลางยั่งไป ควงไหลตะเกียงเอาแน่เนี่ย มันนี้ปลามาถือมันนี้แห้ง ไอ้แห้งกดลงใส่ตะแกรงตืมเข้าไปอีก โอ้ยพี่น้องครับ มามามาเอาปูเอาปลาไปกินน้ำก่อน โอ้ย เปล่ากูครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสองเส้นหาอีกครับ สองเส้นหาอย่างเมื่อคืนนี้ อันนี้ย่างไว้ตอนหัวค่ำครับ สองเส้นหาอย่างตอน สามทุ่ม สองเส้นหาอย่างตอนสามทุ่มพี่น้องเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ น้ำขึ้นครับน้ำขึ้น น้อง โอ้ยถือมาเครื่องน้ำวะ พี่น้องครับเบิ้ง โอ้ เอเล่เลยครับ เต็มตามองครับเดี๋ยวไปเบิ้งสองเส้นหาครับไป ไปเบิ้งสองเส้นหาพี่น้องครับ โอ้ยถือมาเครื่องน้ำวะ น้ำขึ้นแล้ว นี่เบิ้งครับพี่น้อง สามเซนครับเกือบทุกตาครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปติดตามสองเส้นหาครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเช้านี้ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับ มองสามเต็มตาเลย